เปิดตู้โหวตดาวน์โหลด 90 ล้านครับ เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็จะมาเปิดตู้นี้กันเลย เป็นตู้ของลูเคียแล้วก็โทชิโร่ แล้วก็เนลนะครับ ก็เป็นตู้ครบรอบ 90 ล้านดาวน์โหลด แล้วก็เป็นตู้ที่เหมือนกับมีรวมตัวดีๆ รวมตัวคุณภาพไว้นะครับ รวมตัวที่คนอยากได้นะ หลายๆตัวก็จะอยู่ในตู้นี้เลย ลูเคียก็จะเก่งนะครับ ก็ไม่ได้มีประโยชน์แบบโดยตรงทางใดทางหนึ่ง แต่ว่าจะเก่งนะฮะ ฮิตแรงก็บวก2แล้วยังจะแรมเพจอีก ส่วนโทชิโร่ครับ โทชิโร่ตัวนี้ก็เป็นตัวดันกิวนะฮะ เนลเป็นตัว drop น้ำหอมนะครับ น้ำหอมใหญ่น้ำหอมเล็กนะครับ ก็เดี๋ยวมาจัดกันเลย มีเพชรอยู่ไม่มากนะฮะ สเต็ปแรกไม่ออกครับ น่าจะจัดได้ประมาณ 10 สเต็ปครับ แล้วไม่ก็ 10 กว่าสเต็ปนะ ตัวนี้ดีอย่างคือมันลดราคานะฮะ สเต็ปแรก 50 สเต็ป 250 อะไรประมาณนี้นะครับ มันลดราคาเพชรนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีขนาดนั้นนะ คือว่าลดราคาเพชรก็จริง แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ออกก็น้อยนะฮะ น้อยลงด้วยนะครับสเต็ป3จะมาไหม สเต็ป1 สเต็ป2ไม่ออกแล้ว มาครับ น้อยๆ1ตัวแน่นอนสำหรับสเต็ปนี้ ฉันไม่ใช่หมา โอเค หน้าตู้ออกครับ 1ตัว โทชิโร่ มีอยู่แล้วครับ ผมก็จะเอาไปบวกกันนะ บวกกันแล้วมันก็จะแรงขึ้นนะ สเต็ป4จัดมาผีเสื้อ1ตัวแบบนี้ ไม่มีแน่เลย
あまり強い言葉は使わない。
สเต็ป5ครับ สเต็ปนี้การันตีแน่นอนครับ ยังไงก็ต้องมีครับผีเสื้อ1ตัวแบบนี้อาจจะมีตัวเดียวครับ
開放的になるのは構いませんが、
ตัวเก่าเหรอ
羽目を外しすぎてはいけませんよ。
อ๋อ ตัว drop น้ำหอมนะฮะ drop น้ำหอมเล็ก สีแดง ปัจจุบันพอเล่นได้นะไม่ได้เก่งอะไรมากนะฮะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะสำหรับตัวนี้แต่ถ้าได้มี raid boss เป็นโบนัสแล้วก็ได้เล่นแน่ ฮาริเบลครับ drop น้ำหอมเช่นกันครับน้ำหอมเล็ก สี ส้ม ตัว drop น้ำหอม2ตัวครับถือว่าโอเคอยู่ ไป ต่อไปเป็น step 6ครับ50เพชรครับ6จะออกไหม6ไม่ออกไม่เป็นไรครับ ไปดูตอนที่7เลย กฎของการเปิดกาชาครับไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะฮะ step 7ไม่ออกครับ6 7ไม่ออก rate มันน้อยด้วยแหละถึงเพชรมันจะเปิดน้อยแต่ว่า rate ออกมันน้อยนะ step 3อันนี้น่าลุ้นละ มันต้องอย่างนั้นอย่างน้อย1ตัวครับสำหรับ รอบนี้
メリークリスマス。良い
โอ้ ผมมี4/5แล้วนะได้ตัวนี้มาก็คือ5/5เลยครับ ประโยชน์ตรง drop น้ำหอม step 9ครับ ไม่ออกครับก็ไปลุ้นกันใน step 10 step สุดท้าย step สุดท้ายใช้เพชรอยู่เท่าไหร่250ผมก็จะเหลืออยู่400 400เดี๋ยวเราแวะไปเปิดตู้อิจิโกะกันดีกว่า ฉันไม่ใช่หมาครับอีกแล้วครับโทชิโร่2ตัวเลยครับ
雨上がりの世界は美しいものだな。
ลูเคียหน้าตู้1ตัวครับ ตัวนี้ผมยังไม่มีนะก็เท่ากับว่าครบแล้วฮะตอนนี้2ตัวหน้าตู้ครับ กาชาดีนี่ 2ตัวหน้าตู้ครับเหลือเพชรอยู่400 เม็ด ถือว่าแจ๋วมากไม่ต้องต่อละ ไม่งั้นผมก็เปิดได้อีก2 สเต็ปนะแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องละครบละเดี๋ยวมาลองเปิดตู้อิจิโกะดูครับสัก 2-3 สเต็ปนะ เฮ้ยสเต็ปแรกเอาเลยเหรอ ว้าเฮ้ย
みんなを守っててめえと立
โอ้โบนัสบันทึกสงครามเฮ้ย
母上が絶命して呪いを捨てるとき。
โอ้ตัวนี้มีแล้ว5/5ด้วยก็ถือว่าเก็บไว้แล้วกัน3ตัวนะครับสเต็ปแรกครับ ลูกนี้มาเปิดตู้นี้ดีกว่าไหมสเต็ป2จัดมาเลย โอ้ไม่มีครับ2ไม่มี โอเค ก็ถือว่าคุ้มละออก3ตัวเลยเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะฮะ อันนี้50 เมตรครับเปิดทิ้งไปก่อน ไม่มีครับโอเคผ่านไป ไปดูรายละเอียดครับเราได้ตัวไหนมั่ง ตัวที่เพิ่งได้รับครับเฉพาะ5ดาวกดปุ๊บก็ให้ โอ้ เดี๋ยวเรียงใหม่ดีกว่าครับ อันนี้มัน เรียงผิดไปนิดนึงเอานี่อันนี้ครับปุ๊บ เดี๋ยว3ตัวหน้าตู้อย่าเพิ่งคิดนะ3ตัวนั้นอย่าเพิ่งคิดลูเคียครับโทชิโร่2ครับอิโนเอะคิดมัด1ครับฮาริเบลคิดมัด1ครับแล้วก็โอโนฮานะฟ้าคิดมัด1ครับ ถือว่าคุ้มครับ แล้วก็ถ้าไปนับตู้นั้นด้วยก็อิโนเอะพันปีเขียว นะฮะอิจิโกะบันทึกสงครามครับ คุ้มจัด การเปิดครั้งนี้คุ้มจัดนะฮะคุ้มจัดดีจัดครับ ตัวในตู้เราก็จะได้2ตัวหน้าตู้ครับฮาริเบลไม่ได้นะยูมิจิกะไม่ได้ครับ เอ้ยเนลไม่ได้ยูมิจิกะไม่ได้ได้ฮาริเบลแล้วก็อิโนเอะแล้วก็โอโนฮานะ ถือว่าโอเคอยู่ครับโชคดีมากครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องฝากไว้ตัวนี้นะครับยังไงใครจะเปิดก็ขอให้โชคดีแบบผมนะครับตอนนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ